เพื่อนๆสมาชิกครับ ใครที่ตามหา Ford Ranger Wildtrak 2.2 Auto 4 ประตูยกสูง ปี 2018 ไมล์ 50,000 กิโลครับ คันนี้สีดำที่สุดของที่สุดกับราคาไม่ใช่ 599,000 ครับ แต่เป็นราคาปรับโปรพิเศษให้กับสมาชิกกันไปเลย 559,000 บาทเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ที่นี่ ดูแลอนุมัติเร็วเอกสารไม่ซับซ้อนครับเพื่อนๆ ไม่ยุ่งยากเลย ที่นี่เอาให้จบเอาให้ใช่ครับ ส่วนซื้อสด ราคาเน้นๆแบบนี้มีการรับประกันหลังการขายให้เต็มๆอีก 1 ปีเลยนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นที่สุดของที่สุดของความมั่นใจครับ ส่งมอบรถกันเกือบทุกวัน ติดจองรถกันเกือบ 5 ลำถึง 10 ลำเลยครับต่อวัน ที่นี่มีรถให้เลือกสรรกว่า100 คัน คันนี้เป็น rare item ที่ปรับราคาให้กับสมาชิกกันแล้วครับ ใครชอบความดุดันไม่เกรงใจใคร สีดำสวยใสแบบนี้ 2.2 ประหยัดน้ำมัน น่าใช้สุดๆครับเพื่อนๆ มาดูรถได้ครับที่กาญจนาภิเษกครับ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลแวะเวียนกันมาได้ ใครไม่สะดวกมาวิดีโอคอลดูรถ ถ้าดูคลิปนี้ยังไม่ครบ ยังไม่จบ ยังไม่ถูกใจ วิดีโอคอลสดๆ ไลฟ์สดๆ ดูเต็มๆ ได้เลย ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ รีบด่วนครับ ถ้าคุณพลาดแล้วคุณจะเสียใจ ใครตามหา Wildtrak อยู่นะครับ ย้ำนะครับเป็นตัว Wildtrak นะฮะ ไม่ใช่ XLT นะฮะ ถ้า XLT อาจจะมีราคานี้อยู่นะ แต่ Wildtrak ผมเชื่อเลยครับว่าไม่มีราคานี้แน่นอน ใครสนใจคันนี้มาได้เลยครับ จบได้จบครับ ภายนอกภายในสวยกริบเลยนะฮะ ตัวนี้เป็น Wildtrak ที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับเพื่อนๆ เลขไมล์ 50,000 กว่ากิโลครับ โอ้โห สภาพนางฟ้าสุดๆ ไม่มีอีกแล้วเพื่อนๆ จอจากโรงงานแท้ๆเดิมๆ น่าใช้สุดๆครับเพื่อนๆนะ โอ้โหครับ ลองมาฟังออปชั่นต่างๆ การดูแลหลังการขายทุกอย่างผมเชื่อว่าทุกคนจะจบที่นี่ได้อย่างแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับ วันนี้ให้ชมกันแบบเต็มๆเลยนะฮะ คนที่ตามหา Wildtrak 2.2 ตัวนี้อยู่และได้สีดำ สีดำเนี่ยตัดกับโครเมียมเนี่ยสวยมากครับ และยิ่งได้เบาะ two-tone ของ Wildtrak เข้าไป อารมณ์นั่งดุดันจริงๆครับ ยกสูงจากโรงงานไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว ขับหล่อๆ ลุยๆ ได้ทุกสถานะเลยนะครับเพื่อนๆ ใครพร้อมจบคันนี้โทรมาที่ 088 584 5375 ได้เลยครับ 088 584 375 ครับเพื่อนๆ Wildtrak นะฮะ ย้ำนะฮะ ราคา 59,000 นี้เนี่ย เป็นตัวเลขที่สวยงาม 559,000 บาท ย้ำนะครับ 559,000 บาทครับ ไม่ใช่ 590,000 นะฮะ 559,000 บาท จบทุกอย่างครับ โทรมาดูกันเลย